กฎแรงดึงดูดคืออะไร เขาว่ากันว่ากฎแรงดึงดูดคือแนวคิดที่บอกว่าสิ่งที่คุณคิดและเชื่อ สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ หรือพูดง่ายๆก็คือ เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ เชื่อในสิ่งที่เฮ็ด ถ้าคุณคิดบวก คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา แต่ถ้าคุณคิดลบ คุณก็จะเจอแต่เรื่องแย่ๆ แนวคิดนี้ถูกพูดถึงในหนังสือและภาพยนตร์ดังอย่าง The Secret ใครยังไม่เคยดูลองไปหาดูชมนะครับ ซึ่งบอกว่าถ้าคุณโฟกัสและเชื่อมั่นในสิ่งที่ต้องการแล้ว คุณจะดึงดูดมันเข้ามาในชีวิตได้ แล้วกฎแรงดึงดูดมันทำงานยังไงล่ะครับ กฎแรงดึงดูดทำงานผ่านสามขั้นตอนหลัก หนึ่ง ขอ คุณต้องรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ข้อสอง เชื่อ คุณต้องเชื่อมั่นว่าสิ่งนั้นจะเป็นจริง สาม รับ เปิดใจรับสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิต แต่สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือ กฎแรงดึงดูดไม่ได้แค่เกี่ยวกับการคิดบวกอย่างเดียว แต่ยังเกี่ยวกับการลงมือทำด้วย เพราะความคิดและพลังงานที่คุณส่งออกไป จะดึงดูดโอกาสและคนที่ช่วยให้คุณไปถึงเป้าหมาย หลายคนอาจสงสัยว่ากฎแรงดึงดูดได้ผลจริงหรือไม่ ถ้าดูจากหลักการทางวิทยาศาสตร์ อาจไม่มีงานวิจัยที่ยืนยันชัดเจนว่าความคิดเปลี่ยนเรียลิตี้ แต่สิ่งที่ใกล้เคียงคือ การคิดบวกและการมองโลกในแง่ดี ช่วยให้คุณมีแรงจูงใจและลงมือทำมากขึ้น ซึ่งนั่นก็ทำให้คุณเข้าใกล้ความสำเร็จได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเชื่อว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จ คุณจะมองหาโอกาสแล้วลงมือทำและไม่ยอมแพ้เมื่อเจออุปสรรค นี่คือพลังของความคิดที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้ครับ แต่กฎแรงดึงดูดก็มีข้อควรระวังเช่นกัน ข้อหนึ่ง อย่าคิดแค่ฝันหวาน การคิดบวกอย่างเดียวไม่พอ คุณต้องลงมือทำด้วย คิดบวกแล้วนอนทั้งวัน ไม่ออกไปหาโอกาสใหม่ๆ อันนี้ก็ไม่เกิดผลนะครับ ข้อสอง อย่าโทษตัวเอง ถ้ายังไม่สำเร็จ อย่าโทษว่าเพราะคุณคิดไม่บวกพอ เพราะชีวิตมีปัจจัยอื่นๆ ที่ควบคุมไม่ได้หลายอย่าง ข้อสาม อย่าหลงเชื่อเกินไป บางครั้งกฎแรงดึงดูดถูกนำไปใช้ในทางที่เกินจริง เช่นโฆษณาขายของที่บอกว่าแค่คิดก็รวยได้ ซึ่งไม่ใช่เรื่องจริง สรุปแล้ว กฎแรงดึงดูดอาจไม่ได้วิเศษจนเปลี่ยนชีวิตคุณในชั่วข้ามคืน แต่ถ้าคุณใช้มันเป็นเครื่องมือในการสร้างทัศนคติที่ดี มองหาโอกาส แล้วก็ลงมือทำมัน ก็ช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้นได้แน่นอนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องกฎแรงดึงดูดที่เรานำมาฝากกันวันนี้ เพื่อนคนไหนลองเอาไปปรับใช้กับชีวิตของเพื่อนๆแล้วได้ผลลัพธ์ยังไง มาบอกกล่าวเล่าสู่กันฟังได้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์พอดแคสต์ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ